สวัสดีครับวันนี้จะมาพยากรณ์ท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีธนูนะครับชาวราศีธนูในช่วงเดือนนี้เนี่ยมีดาวประจำตัวคุณโคจรโยกย้ายราศีไปแล้วนะครับอยู่ในเรือนการเงินมีตำแหน่งเป็นนิจอ่อนกำลังแต่ไม่ต้องกังวลใดๆเพราะสุดท้ายดาวพระเสาร์ก็โคจรมาแลกเรือน กันอยู่เรียกง่ายๆว่าเราไปบ้านเพื่อนเพื่อนมานอนบ้านเราสุดท้ายแล้วก็ยังโคจรเรียกว่ายังสัมพันธ์ถึงกันอยู่นะครับตัวเราเองมีโอกาสหาเงินหางานได้เยอะขึ้นเพราะตัวเราเองตอนนี้เป็นแบบนั้นแล้วนะครับใช้ความรู้ความสามารถในการทำงานเกิดเงินขึ้นในขณะเดียวกันดาวเสาร์โคจรมาทับโบราณว่าเสาทับลักทับจันทร์จะพันร้ายวิบัติชิบหายลูกเมียหนีมันเป็นตำราแบบนั้นแต่คุณอย่าลืมดาวเสาร์โคจรทับลัคนาราศีของธนูเขาเรียกเอกนระเกณฑ์นะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ให้คุณเรื่องของการเงินความมั่นคงไม่มีลดมีแต่เพิ่มหาได้เหมือนการเงินของคุณจะมั่นคงแต่มันไม่ได้มั่นคงแบบลงทุนปุ๊บปั๊บรวยวันนี้พรุ่งนี้มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเช่นคุณสร้างอพาร์ตเมนต์สร้างที่ดินสร้าง landlord เก็บเงินค่าเช่าเดือนนี้ได้เท่านี้เดือนนี้ได้เท่านี้เดือนต่อไปได้ต่อไปมันจะค่อยๆเป็น ค่อยๆไปในลักษณะของการเงินของชาวราศีธนูนะครับในเรื่องของความรักนั้นอาจจะต้องมีเสียบ้างในเดือนนี้เพราะเนื่องจากว่าดาวนั้นอยู่ในมุมวินาศแปลว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งพูดแล้วพูดอีกไม่ฟังเธออย่าทำอย่างนั้นนายอย่าทำอย่างนี้เขาทำแบบนั้นเขาทำแบบนี้ฉันเตือนเขาแล้วพูดแล้วพูดอีกพูดย้ำคิดย้ำทำกลายเป็นว่าพอพูดไปเตือนไปบ่นไปสุดท้ายทะเลาะมีปัญหากันอันนี้ต้องระมัดระวังของชาวราศีธนูในช่วงเวลานี้แต่เรื่องของการงานนั้นนะครับในช่วงเวลาของเดือนนี้เนี่ยเหมาะแก่การทำงานเต็มที่ลุยเต็มที่แต่อย่าเพิ่งออกหน้าด้วยตัวเราเองนะครับเพราะดาวประจำตัวของคุณในช่วงนี้มันยังทำมุมไม่ดีแล้วดาวพระพุธเนี่ยโคจรไปวินาศเดี๋ยวถูกติฉินนินทาใส่ความเบื้องหลังคุณโครมเลยต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ทำงานในช่วงนี้แก้ดวงชะตาคือทำงานเบื้องหลังไปก่อนหรือทำงานโดยไม่ออกหน้าถึงจะทำได้หรือเรียกง่ายๆว่าล็อบบี้ยีสนะครับหรือว่าเป็นคนเจรจาคอยประสานงานเกลี่ยเสียหน้าฉากเขาคุยซ้ายคุยขวาคุณเป็นคนกลางแล้วคุยไปล็อบบี้เบื้องหลังฉากกันอย่างเงี้ยเหมาะกับชาวราศีธนูในช่วงเดือนพฤศจิกายนถ้าทำได้ดีรวยนะครับอันนี้คือ ในดวงชะตาส่งผลให้เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับในเรื่องของ การลงทุนนะครับหรือการริเริ่มอะไรใหม่ๆในช่วงนี้เหมาะแก่การปรับปรุงต่อเติมเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของบ้านของครอบครัวของตัวเองก่อนนะครับยังไม่เหมาะแก่การขยายกิจการใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับเพราะด้วยเศรษฐกิจด้วยด้วยดาวดวงดาวมันบีบในช่วงนี้ด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือชาวราศีธนูทิ้งท้ายเรื่องของสุขภาพระมัดระวังโรคเก่าจะกลับมานะครับมันจะกำเริบเกิดขึ้นถ้าพักผ่อนไม่พอเพราะดาวประจำตัวคุณอ่อนกำลังแล้วนะครับระมัดระวังสักนิดหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเดือนนี้โอเคขึ้นดีขึ้นต่อไปก็จะค่อยๆแข็งแรงขึ้นไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับอันนี้ก็คือคำพยากรณ์ของชาวราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสวัสดีครับ